ฮูหยิน ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่ว่าอาจมีหลายคน จะต้องมาตายในกองเพลิงไปด้วย เขาเกรงว่าจะก่อความเสียหายมากไป
ต้องห่วงอะไรเล่า มีแต่พวกชั้นต่ำถึงจะอยู่โรงเตี๊ยมพันนั้นได้ ใครจะสนใจพวกเขา สิ่งที่สำคัญก็คือกำจัดเสี้ยนหนามที่ทิ่มตำข้า <laughs>
ไฟไหม้รีบดับไฟเร็วเข้าไฟไหม้
มีอะไร
ไปดูกัน
โอ้ไฟไหม้ช่วยด้วย
มีอะไร
เข้า รีบดับไฟเร็ว
ช่วยด้วยเปิดประตูด้วย มีใครอยู่ไหม
เราจะตายที่นี่ไม่ได้ข้าไม่อยากตายที่นี่เราจะทำยังไงดีข้าไม่อยากตายที่นี่
ใจเย็นก่อน ไปจิ๋วระวัง ไปจิ๋วรีบมาทางนี้ ไปจิ๋ว
คุณหนูรีบหนีไป ถ้าอยู่ต่อไปท่านอาจจะตายก็ได้ ข้าเป็นเพียงแค่สาวใช้ไม่มีค่าพอให้ท่านช่วยหนีเร็วเข้า
อย่าพูดแบบนั้นสิ ข้าจะต้องช่วยเจ้าออกไป
รีบไป ข้าจะต้องช่วยท่านให้ได้ คุณหนู
รีบหนี
ขอบคุณคุณหนู
วิ่งเร็วเร็วเข้า วิ่งเลย
คุณหนู คุณหนู
พวกเจ้าหนีไป
ข้าจะไม่ทิ้งท่านข้าไม่ทิ้งท่าน
หนีไปซะไม่งั้นเจ้าจะตายนะ
ข้าจะไม่ทิ้งท่านคุณหนู หนีเร็วเร็วเข้า
ดับไฟแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
เร็วเข้าไฟไหม้แล้ว เร็วไปหาน้ำมาช่วยกันดับไฟ
ไปเร็ว
ไฟไหม้แล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้
นี่ กระโดดลงมาเดี๋ยวนี้ กระโดดเลยพวกเจ้าตายแน่ถ้าไม่โดด กระโดดเดี๋ยวนี้ กระโดด พวกเจ้าตายแน่ถ้าไม่โดดอะกระโดดสิ โอ้ยเกือบไปแล้วนั่นน่ะ
ปลอดภัยแล้ว
นายน้อยทำไมถึงมาอยู่เนี่ยที่นี่อันตรายรีบออกไปเถอะ
มีคนอยู่บนนั้นไหม
คุณชาย
คุณชาย
โปรดช่วยคุณหนูของเราด้วยคุณหนูยังติดอยู่บนนั้น
ใช่
นายน้อย ไฟโหมแรงมากแต่ละคนมีชะตาของตัวเอง
ชะตาเหรอ ข้าเชื่อเพียงแค่ การกระทำของตัวเอง
เฮ้ย
เจ้า
นายน้อยนายน้อย ฮะ
ดึง
พวกเจ้ารู้ไหมว่านายน้อยของข้าเป็นใครต่อให้ชีวิตคุณหนู10 คนหรือ20 คนก็ยังไม่คู่ควร
แม่นางข้ามาช่วยเจ้า อย่ากลัวไป ข้าจะพาเจ้าออกไป
อ๋อ
นี่ปลอดภัยแล้ว
เป็นท่านนี่เอง
เจ้ารู้จักข้าด้วยเหรอ
ข้าคงจำผิดไป
คุณหนู
คุณหนู
นายน้อยถ้าไม่เป็นไรนะ
คุณหนู
คุณหนู
นายน้อย
คุณหนู
คุณหนูเจ้าค่ะ
เราได้รับรายงานว่ามีคนแจ้งทางการเรื่องไฟไหม้แล้ว เราควรไปตอนนี้
คงยุ่งยากหากต้องเจอพวกเขาเก็บของแล้วรีบไปก่อนพวกเขาจะมาถึง
ขอรับ
คุณหนู
พวกเรากลัวมาก
ข้าไม่เป็นไร เราควรขอบคุณผู้มีพระคุณ